ไม่อยากตัดนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะเสียดาย <laughs> เวลาตัดนะครับ แต่แต่ในความเป็นจริงอะเราก็ต้องตัดอยู่ดี มันเป็นความรู้สึกเฉยๆครับ มันมันสวยอะครับ <laughs> อยากจะเก็บไว้ดูนานๆ แต่ทีนี้มันก็ต้องมันก็ต้องตัดแหละครับ นี่ สวยงามจริงๆ ตื้นตันใจอะครับเพื่อนๆ คือ คนที่ไม่เป็นเกษตรกรอาจจะ ไม่ค่อยได้รับรู้ถึง ความรู้สึกแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นความรู้สึกที่มันต้อง สัมผัสเองนะครับ ก็ตื้นตัน <laughs> ภูมิใจ นี่ครับ สวยงามมากครับ อืม พอเราไม่ได้ เจอผักสวยๆนาน แล้วก็เราตั้งใจที่จะปรับปรุงใหม่ พอมันผลผลิตออกมาแล้วก็ ผลที่ออกมาสวยแบบนี้ก็ ชื่นใจครับเพื่อนๆ สวยจริงๆ ลูกค้าหลายคนก็รอนานมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Billy Organic Farm นะครับ ครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมา อัปเดตนะครับ ผักสลัดของเรานะครับ หลังจากที่เราได้ผ่านการ ฟื้นฟูดินใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราปลูกผักสลัดนะครับเพื่อนๆ ผักจะไม่ค่อยโตเลยนะครับ ก็เป็นที่มาของการที่เราพักดินนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูดินใหม่นะครับ โดยเราจะใช้ ขี้วัวนมนะครับ เพื่อนๆ แปลงนี้จะใช้ขี้วัวนมแล้วก็กับเศษของผักตบชวานะครับ ที่แห้งแล้วนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะเอามาใส่ในแปลงนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฟื้นฟูดิน แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ราดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ตามด้วยพอดอหนึ่งแล้วก็พอดอสามนะครับ ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผักของเรานะครับ แปลงเนี่ยครับ เราก็ เริ่มปลูกกันวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ห้าครับเพื่อนๆ วันที่ห้า พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็วันวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็เดินทางมาถึง ยี่สิบสาม วันนะครับเพื่อนๆ ก็อีกสองวันนะครับ เราก็ จะสามารถทยอยตัดได้นะครับ ในส่วนของแปลงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะพาไปดูนะครับว่า อ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผักสลัดแปลงนี้ครับ เป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ แปลงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ cos mini cos แล้วก็ butterhead Finlay นะครับผสมกันไปแต่ส่วนมากจะเป็น cos กับ mini cos ครับ นี่ครับ นี่เราปลูกวันที่ห้าพฤศจิกาครับ เดินทางมาถึงยี่สิบสามวันแล้ว ก็ เป็นที่น่าพอใจมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำไป ปรับใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าปลูกผักยังไม่ค่อยโต ก็พักดินก่อนแล้วก็ฟื้นฟูดินใหม่ครับ โอ้โห mini cos ครับเพื่อนๆบันเริ่มเลยครับสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ถามผมว่าพอใจไหมพอใจมากๆเลยครับ <laughs> นี่ครับ mini cos ของเรา อ่า มันตื้นตันใจอะครับเพื่อนๆคือ คนที่ไม่เป็นเกษตรกรอาจจะ ไม่ค่อยได้อ่ารับรู้ถึง ความรู้สึกแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นความรู้สึกที่มันต้อง สัมผัสเองแหละครับก็ตื้นตัน <laughs> ภูมิใจ นี่ครับสวยงามมากเลย อืม พอเราไม่ได้ อ่าเจอผักสวยๆนานแล้วก็เราตั้งใจที่จะปรับปรุงใหม่ พอมันผลผลิตออกมาแล้วก็ ผลที่ออกมาสวยแบบนี้ก็ ชื่นใจครับเพื่อนๆสวยจริงๆ ลูกค้าหลายคนก็รอนานมากเลยครับผมไม่ค่อยมีผักส่งให้ลูกค้านานมากเลย แต่ลูกค้าเขาก็ ยังรอเราเสมอครับ <laughs> ต้องขอบคุณ นี่เป็นส่วนของ mini cos นะครับ สวยงามจริงๆส่วนอันนี้ก็จะเป็น cos ครับ เต็มแปลงครับใบติดกันหมดแล้วครับนะครับ เดี๋ยวเราดูมุมสูงก่อน เดี๋ยวนี้เราก็จะทยอย ตัดแล้วครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับอีกสองวัน อาจจะเริ่มตัดตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปครับ ชู โหเต็มแปลงมากเลย ใบติดกันหมดแล้วครับใบแตกกันหมดแล้ว ถือว่าสวยงามครับเพื่อนๆ โอ้ คอร์สครับเพื่อน คือ เพื่อนๆจะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรกรนะครับเพื่อนๆ ถ้าผักมันสวยแบบนี้ครับ มันจะมีความ อ่า มีความรู้สึก ไม่อยากตัดนะครับ <laughs> รู้สึกว่า จะเสียดาย <laughs> เวลาตัดนะครับ แต่ แต่ในความเป็นจริงอะเราก็ต้องตัดอยู่ดี มันเป็นความรู้สึกเฉยๆครับ มัน มันสวยอะครับ <laughs> อยากจะเก็บไว้ดูนานๆ แต่ทีนี้มันก็ต้อง มันก็ต้องตัดแหละครับ นี่ ซื้อ ชาบ สวยงามจริงๆ ก็ น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยช่วยก็จะเป็นเข้าสู่ฤดู หนาวแล้วครับเพื่อนๆลมมันเยอะครับ ลมมันเย็น นี่ดูสิครับเพื่อนๆ ใบคอส สวยจริงๆ เต็มแปลงเลยครับ ชื้อ ด้านนี้ก็จะเป็น กรีนโอ๊คครับ นี่เริ่มแตะกันเหมือนกันละ โจ๊ก ชื่อ เดี๋ยวผมว่าทำคลิป ต้นทุน ค่าใช้จ่ายครับ ใน ในหนึ่งแปลงนี่ครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังจะเริ่มทำ เกษตรนะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ ในส่วนของผักสลัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟินเล่ครับเพื่อนๆ ฟินเล่ ชาบ นี่ก็เป็น butterhead ครับ ดูสิ เหมือนกุหลาบเลย <laughs> สวยงามจริงๆ นี่ครับ butterhead ของเรา ช่วงก่อนที่ เราจะตัดแบบนี้นะครับ ก็ ต้องหมั่นให้น้ำชุ่มๆเลยครับ น้ำเต็มที่เลย butterhead ส่วนของ butterhead สวยงามครับ Butterhead ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแปลงยังเล็กๆอยู่ ต้องพ่นชีวภัณฑ์เลยนะครับ แบบนี้ แมลงมันเริ่มเข้าละ ก็จะเป็นในส่วนของ Red Oak นะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยครับเพื่อนๆสวยครับ Red Oak มันจะโตช้ากว่า อ่า เพื่อนๆนะครับ <laughs> ข้างๆก็จะเป็น butterhead ก็จะเป็นในส่วนของ Green Oak ครับ หยอ สวยงามครับ ไม่เร็วครับ คุ้มค่ากับ การเหนื่อยหน่อยครับเพื่อน <laughs> ช่วงนั้นนี่ช่วงบำรุงแปลงเนี่ย เหงื่อท่วมนะครับ แต่ก็ ผลผลิตออกมาแบบนี้ก็ หายเหนื่อยเลยครับ สวยเลยครับ Green Oak